สวัสดีครับผม พบกับสายล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาฉีดยาฆ่าหญ้าในป่าบักนาวครับผม พอดีเดินไปเจอ นี่ครับ บ่รู้คือกันพี่น้อง มันเป็นขี้กระต่ายหรือขี้หนูครับผม นี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม บ่รู้คือกันพี่น้องว่ามันคือขี้อิหยังครับ นี่ครับ ใครรู้คอมเมนต์มาแน่ครับผม นี่ ขี้หนูหรือขี้กระต่ายพี่น้อง ดูครับ ลองเบิ่งดูครับ นี่ มันคือขี้หนูหรือขี้กระต่ายพี่น้อง ฉีดยาฆ่าหญ้าครับผม เดินมาเจอเบิ่งครับผม ผู้ใดรู้คอมเมนต์เข้ามาแน่ครับ ขี้กลมๆ พี่น้อง ขี้หนูมันน่าจะเป็นขี้ยาวๆ ครับผม น่าจะบ่แม่นขี้หนูพี่น้อง น่าจะเป็นขี้กระต่ายหรือเปล่าครับ ป่ามันรกพี่น้อง ข้างๆ นี่เป็นป่าอ้อยครับผม อาจสิหนีมาอยู่หม่องนี้เนาะ มาหากินหญ้าครับผม ผู้ใดรู้คอมเมนต์มาแน่ครับผม โอเคครับ ช่วยกันเบิ่งพี่น้องนะครับผม ถ้าได้คำตอบสิได้มาจัดการมันครับ